ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบถึงจะมีความสุข โยมหลายคนทุกข์เพราะเปรียบเทียบ เห็นใครชีวิตดี ก็ถามว่าทำไมฉันไม่มีแบบเขา เห็นใครสำเร็จ ก็ถามว่าฉันทำผิดตรงไหน เห็นใครมีครอบครัวอบอุ่น ก็ถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้แบบนั้นบ้าง แต่โยมลืมอะไรไปไหม ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน กรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จังหวะชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเลย เหมือนดอกไม้ บางดอกบานตอนเช้า บางดอกบานตอนเย็น บางดอกบานช้า แต่ทุกดอกสวยในเวลาของมันเอง ชีวิตโยมก็เหมือนกัน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเทียบ ไม่ต้องเร่งโต โยมก็จะสวยงามในเวลาของโยมเอง คืนนี้อย่าเปรียบเทียบให้ใจได้พักจากความรู้สึกไม่พอ แล้วโยมจะเห็นว่าชีวิตไม่ได้แย่อย่างที่คิด